กระทรวงมหาดไทยจับมือเทศบาลเมืองคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ผนึกกำลังเดินหน้า 5 นโยบายสำคัญ พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ จัดระเบียบสังคม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ การส่งเสริมการท่องเที่ยว และการจัดหาน้ำดื่มสะอาด โดยมีเป้าหมายส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนและพัฒนาท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืน วันที่ 9 มกราคม 2568 ที่เทศบาลเมืองคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้กล่าวในพิธีเปิดอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์ว่า กระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาท้องถิ่น โดยเฉพาะการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ และการสนับสนุนอาชีพชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก นายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา กล่าวเสริมว่า อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์แห่งใหม่นี้ ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเทศบาลในการยกระดับการบริการประชาชน ทั้งด้านความปลอดภัย การจัดการน้ำดื่มสะอาด และการสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น ทั้งนี้นโยบายดังกล่าวยังเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกด้าน สร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และส่งเสริมให้เทศบาลเมืองคอหงส์เป็นต้นแบบการพัฒนาของท้องถิ่นอื่นๆในจังหวัดสงขลา
เปิดพระแพรขอเรียนเชิญครับ